ขณะนี้นะคะก็ มีการมาตรวจจุดตรวจนะคะ ในส่วนของ โครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ค่ะนะคะ จุดนี้จะเป็นจุด
ก็
ของเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนาอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรของเรานะคะ
ช่วงเย็นน่าจะ ช่วงนี้ เมื่อวานตอนเย็นกับช่วงเช้า
ครับ
ก็คิดว่าตอนเย็นนะครับ จะ
หนาแน่นนะพี่นะ
เริ่มขึ้นครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดวันสุดท้าย เมื่อวานนี้ก็ปริมาณพอสมควร รถเข้ากรุงเทพครับ
ครับ
ครับ
เพราะของเรามันต้องรับมาจากมุกดาหารเลย
ใช่ครับ แล้วก็เมื่อเช้าบางส่วนตอนนี้ช่วงวันส่วนใหญ่จะเดินทางอีกทีก็เป็นช่วงเย็นๆครับเพราะว่าจะเป็นอากาศไม่ร้อนครับ ก็วันนี้พอดีผม พันตำรวจเอกจักริดโครงการนะผู้กำกับ
ครับ
กุดชุมก็มาตรวจจุดตรวจพอดีครับพอดีคณะท่านมาพอดีครับ ก็ มาเจอกันพอดี
ทีแรกท่านรองก็จะ มาไม่ได้ว่า
พยายามรักษาสถานภาพให้ได้ตลอด
อีก2 วัน
อีก2 วันครับ
นี่
เพราะว่าเสริมไฟมีไฟ stop นะครับ
ครับ
ไปยืมมาจาก บริษัทอภิสดาคอนนะครับเป็นไฟ stop อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ได้มา20อันก็ไปเอาไว้ตามจุดเสี่ยงต่างๆนะครับก็ช่วยได้เยอะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมก็ทำไฟขึ้นมาเนื่องจากไฟมันแตกมันอะไรก็ใช้ LED ครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ซึ่งมันทำงานได้ดี
ครับ สี สีเป็นสี
สีแดง
แดงเลยครับ
ครับ LED ที่มันหมุนเร็วมากครับ มันก็ไกลครับไม่ว่าจะเป็นจุด ที่ทางโค้งเอราวัณ
ครับ
ซึ่งปีที่แล้วก็ไม่จัดแต่ปีนี้ผมก็ได้ไปประสานกับ นายกกับทางอบต.ก็จัดเพิ่ม
ครับ
จุดที่โคกสูงก็ประสานกับนายกเทศมนตรี กุดชุมก็ได้เพิ่ม
ครับ
ก็สามารถช่วย ลด อุบัติเหตุได้ครับเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการประสานงานกับทางอบต.ห้วยแก้ง
ครับ
นะครับก็มีการ มันจะมีสะพานนะครับ หนองบัวบาน
เห็นตรงเครื่องแจ้งอยู่เมื่อกี้
นี้ก็เป็นจุดตรวจบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะที่ทางทีมงานได้มานะคะที่หน้าเทศบาลตำบลห้องแซงค่ะนะคะ
วันนี้จะทยอยลง ทยอยลงกรุงเทพ
ที่ไปโทรแล้วที่ไปทางบ้านเรา
ทางนี้ก็มีค่ะเพราะว่าเขาจะไปเส้นยโสสุรินทร์แล้วก็ลงไปอะไรอ่ะ ปราจีนนะคะเส้นนี้
อ๋อเส้น304
ค่ะ
เห็นคุณเขาออกทางเลยเยอะ
ส่วนทางนี้ก็จะไป
ได้ครับ